คันนี้นะครับเป็นเครื่อง1,800นะครับมาด้วยแรงม้า 141 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะตอบโจทย์ความมันนะครับแน่นอนนะความแรงแน่นอนครับแรงไม่พอประหยัดน้ำมันด้วยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เฮ้ยรถคันนี้เครื่องเกียร์แม่งสมบูรณ์ทุกจุด ระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรกดิสเบรก4ล้อนะครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตปาทโล 0804866598 ครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับผมเอารถอีกรุ่นหนึ่งมานำเสนอนะเป็นรถยอดนิยมเลยนะครับเป็นรถ4 segment เลยครับตัวนี้ยอดนิยมเลยนะครับ เราไปดูกันเลยว่าวันนี้ผมเอารถรุ่นไหนมานำเสนอนะครับนี่เลยครับท่านผู้ชมเป็น HONDA CIVIC 1.8 EL นะครับสีขาวนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยเป็นปี 2017 นะครับปี 2017 วิ่งน้อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับดูลักษณะโดดเด่นของรถคันนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นไฟใหญ่หน้า multi-beam นะครับท่านผู้ชม daytime running มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วจะมีนี่ครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับตรงนี้เอาง่ายว่ามันจะแตกต่างกับ RS นะครับ RS กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมนะดูกันง่ายๆเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับดูกันแค่กระจังหน้านะครับแล้วก็ดูพวกล้อนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ กระจังหน้าสวยๆมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับโอ้โหตะแกรงในกันชนนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตนะรอบคันเลยด้านข้างนี่ครับท่านผู้ชมสังเกตกันง่ายๆครับล้อแม็ก EL กับ FCRS นะครับแตกต่างที่ล้อนะครับกระจังหน้าไฟนะครับท่านผู้ชมนะแต่ตัวนี้เป็น FC ตัว 1.8 EL แม็กจะเป็น Two Tone นะครับสังเกตกันง่ายๆเลยจะแม็กจะเป็น Two Tone นะครับผมบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับมาด้วยยางยี่ห้อดันลอปนะครับท่านผู้ชมนะแล้วมาด้วยขนาดยางนะครับ215นะครับ55 R16 นะครับอันนี้เป็นขอบ 16 นะครับท่านผู้ชมขอบ 16 ยางเป็นยางปี 2020 นะครับท่านผู้ชมนะครับดอกนี้เหลือๆลึกๆเลยครับยังใช้ได้อีกยาวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับโอ้ผมบอกเลยไฟเลี้ยวนี่อยู่ทั้งตรงบังโคลนหน้านะครับรอยเชื่อมต่อกับกันชนกับกระจกมองข้างเลยมี2จุดนะครับไฟเลี้ยวของเขามี2จุดนะครับ อันนี้ครับ ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับท่านผู้ชมหลอดไฟเลี้ยวในนี้เป็นหลอด LED นะครับท่านผู้ชมเป็นหลอด LED นะครับ กันสาดรอบคันมาให้นะครับกันสาดรอบคันมาให้เลย มือเปิดนะครับเป็นมือเปิดโครเมียมรอบคันมาเลยตรงนี้ท่านผู้ชมนะสเกิร์ตผมบอกไปชุดแต่งรอบคันมาให้เป็นไงสวยๆเลยท่านผู้ชมตรงนี้ แผงประตูนะครับผมเปิดแผงประตูมาใหม่กิ๊บเลยครับ รถปี 2017 นะครับใหม่กิ๊บเลยแผงประตูนี่โหสวยงามเลยครับ สวยๆเม็ดอาร์คนี่สวยงามเรียงเม็ดทุกจุดเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ รถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยสีเดิมๆครับสีเดิมนะครับไม่มีการกลับสีนะครับไม่มีการทำสีนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตกันง่ายๆดูที่พวกหัวน็อตเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรตรงนี้ครับบานพับประตูนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ครับ scuff plate นี่เป็น scuff plate standard ที่ติดมาจากโชว์รูม Honda นะครับท่านผู้ชม โชว์รูม Honda เลย หัวน็อตสวยสวยสวยอ่ะสวยนะโอ้โห แล้วตรงนี้ครับตรงหูช้างตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมมาให้อย่างเงี้ย ไงสวยแผงประตูนี้สวยๆไม่เป็นรอยขีดข่วน เม็ดอาร์คเรียงเม็ดทุกจุดไหมโอ้โหเรียงเม็ดทุกจุดครับท่านผู้ชมเรียงเม็ดทุกจุดเดิมทุกจุดเลยครับ ดิสเบรกนะครับเป็นตัว EL แล้วเป็นดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังนะครับดิสเบรก4ล้อเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ดิสเบรก4ล้อเลยด้านท้ายนี่เห็นไหม โอ้โหสเกิร์ตนะชุดแต่งรอบคันมาให้ ไฟท้าย2ชิ้นนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมติดตัวถังก็ติดฝาท้ายครับตรงนี้นะครับโอ้โห สวยงามครับ คันนี้ไม่มี park sensor มาให้ท่านผู้ชมนะครับไม่มี park sensor มาให้ตรงนี้โอ้โห ไม่มี park sensor มาให้ ด้านท้ายประกอบอะไรบ้างนี่ตูดเป็ดนะครับตูดเป็ดนะครับโอ้โห ตูดเป็ดนี่ แล้วไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ด้านในรถนะครับตรงนี้ อยู่ประมาณนี้ฮะเพจต่างๆ Civic นะครับiVTEC มีมาให้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันไม่มี park sensor ให้แต่เขามีกล้องมองหลังมาให้นะครับท่านผู้ชมกล้องมองหลัง standard นะครับตรงนี้จากศูนย์ Honda เลยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีอะไรบ้างโอ้โหในใต้กันชนก็มีฝาครอบใต้กันชนมาให้เป็นไง ตัดสีขาวให้ดูโดดเด่นนะครับไฟทับทิมซ้ายขวามาให้เลยโอ้สวยนะนี่ ด้านท้ายเป็นไงด้านท้ายเปิดฝาโปรงท้ายมาแล้ว กว้างมากนะ จุของได้เยอะนะครับท่านผู้ชมนะจุของได้เยอะเลยตรงนี้ รถเดิมนะครับท้ายเดิมดูกันยังไงดูกันที่เม็ดอาร์คต่างๆครับดูที่อันนี้ครับยางขอบฝาท้ายนะครับจิกเข้าไปแล้วต้องแน่นๆเหนียวๆนะครับจิกแล้วต้องมียุบลงไปนะครับ นี่คือฝาท้ายเดิมๆนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านท้ายมีอะไรบ้างนี่เห็นไหมท่านผู้ชม มียางอะไหล่นะครับมีชุดช่วยเหลือยามฉุกเฉินครบนะครับแม่แรงนะครับ หัวลากกันชนนะครับบล็อกถอดล้อนะครับมีครบเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะมีครบเลยยางอะไหล่ก็ยางอะไหล่แม็กซิสนะครับครบเลยเดิมๆเลยครับตรงนี้ใครที่ ซื้อรถไปนะครับ มองถึงการใช้สอยนะประโยชน์การใช้สอยนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับทั้งใช้งานได้จริงนะครับในชีวิตประจำวันทั้งบรรทุกของ หรือว่าสัมภาระต่างๆได้จริงนะครับแนะนำเป็น Honda Civic คันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ด้านข้างซ้ายก็เหมือนกันครับเหมือนกันเลยนี่แต่ผมให้ดูเม็ดอาร์คครับดูทริคในการดูรถของผม เม็ดอาร์คมันจะเรียงเม็ดทุกจุดเลยครับสวยๆเลยตรงนี้เห็นไหม ที่ผมเอามาทำคลิปเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านผู้ชมรู้ว่าที่ BIGCAR ของเรานะครับมีรถรุ่นนี้ขายอยู่นะครับสภาพแบบนี้ขายอยู่นะครับนะไม่ต้องไปเจาะจงหรอกว่า เฮ้ยออปชั่นมันถึงขนาดไหนนะครับนะท่านผู้ชมจะซื้อรถอ่ะท่านผู้ชมศึกษามาแล้ว เพียงแต่ว่าท่านผู้ชมอ่ะดูรถว่าที่ไหนมันมีขายเท่านั้นเองราคามันจะถูกจะแพงเท่าไหร่เองเซลล์จะบริการดีไหมเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมบอกเลยว่าใครที่เต็มใจจะซื้อรถกับผมนะผมก็เต็มใจที่จะบริการนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ นะครับเม็ดอาร์คครับสวยๆครับสวยๆเลย ฮะ นี่ครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้เลยแผ่นเพจตรงนี้เลย ฮะ อันนี้มันก็เป็นคู่มือการใช้รถนะครับท่านผู้ชมคู่มือการใช้รถนะครับ book service ไม่มีไม่มีครับผมบอกเลย book service ไม่มีมีแต่คู่มือการใช้รถนะครับเอาง่ายว่าเราเพียงแต่เรามีนะครับมีสำเนารถนะครับแล้วมาอ่านแผ่นเพจตรงนี้ให้มันตรงกันนะครับนะนี่ครับ MRH FC นะครับ 6630H T114361 อันนี้คือเลขคัสซีนะครับแล้วก็เลขเครื่องจะเป็น R18Z17018251 ครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเลยถ้าเกิดท่านผู้ชมกลัวว่ารถคันนี้เป็นรถตัดต่อมาหรือว่า รถประวัติมันเป็นมาอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับดูจากคลิปผมนะครับ ท่านผู้ชมมาสังเกตตรงแผ่นเพจนี้เลย เอาแผ่นเพจเนี้ยไปเช็คที่ศูนย์เลยศูนย์ Honda เลยว่ารถคันนี้มันมีที่มาที่ไปจริงนะครับท่านผู้ชมว่ารถมันเป็นรถศูนย์จริงรถมือเดียวป้ายแดงจริงนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เอาง่ายๆดูแค่ตรงนี้พอนะครับ ว่ารถใหม่แท้แน่นอนเหมือนกันชุดแต่งรอบคันเลยคันนี้นะล้อแม็ก standard เลยขอบ16นะครับขนาดยางเท่ากันหมดทั้ง4เส้นนะครับท่านผู้ชมตรงนี้โอ้โห เป็นไงล่ะ ผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะครับด้านท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องนะครับว่าเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนครับห้องเครื่องเขาอะ จะมีการแกะมีการขันไหมเราไปรับชมกันเลยไป ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดฝาโปรงหน้าท่านผู้ชมดูนะครับโอ้โห เดิมสนิทเลยครับท่านผู้ชมเดิมสนิทเลย ฝาโปรงหน้าบางๆเลยครับบางกิ๊บเลยนะครับหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะครับท่านผู้ชม หัวน็อตฝาโปรงหน้าไม่มีขยับหัวน็อตบานพับก็ไม่มีขยับเลยโอ้โห สวยมันจะมี2จุดนะครับบานพับตรงนี้ที่ติดฝาโปรงนะครับบานพับที่ติดกับตัวถังนะครับไม่มีขยับเลยท่านผู้ชมตรงนี้หัวน็อตนี่ก็ไม่มีขยับเลยตรงนี้โอ้โหรถสวยๆเลยครับคานรับไฟใหญ่หน้านะครับซ้ายขวานะครับตรงนี้ เดิมๆเลยนี่ครับเห็นไหม มี mark ของ Honda มาโหสวยงามเลยครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังเล็งมองหารถ C segment ดีๆ สักรุ่นนะครับ ผมแนะนำเป็น HONDA CIVIC 1.8 EL ปี 2017 สีขาวคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ลืมบอกไปนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,800 นะครับ มาด้วยแรงม้า 141 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะ ตอบโจทย์ ความมันนะครับ แน่นอนนะความแรงแน่นอนครับ แรงไม่พอประหยัดน้ำมันด้วยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ แรงไม่พอประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ ว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารของเขามี option อะไรบ้าง เข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันป่ะ นี่ครับท่านผู้ชมนะ เราสามารถสตาร์ทรถจากด้านนอกได้นะครับ เพื่อ warm เครื่องนะครับ ให้ระบบแอร์นะครับ ระบบทำความเย็นภายในห้อง โดยสารเนี่ยทำงานนะครับ พอเวลาเราขึ้นบนรถไปแล้ว เราจะไม่รู้สึกร้อนนะครับทำไง รถมันล็อกอยู่นะครับท่านผู้ชมนะเราก็กดตัวนี้ครับ กดค้างไว้นะครับ ประมาณ 5 วินะครับนะ เครื่องมันก็จะติดนะครับ เครื่องมันจะติดแต่รถไม่ปลดล็อกนะครับท่านผู้ชมนะรถมันไม่ปลดล็อก เพราะว่ามันเป็น keyless เราก็สามารถไปเปิดด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม ฮะตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่รถไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับนี่ครับ ต้องมาจับเพราะมันเป็นกุญแจ keyless นะครับ ตรงนี้มันเป็นกุญแจ keyless เราต้องเปิดตรงนี้ครับ รถก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เลยนะข้อดีของ Honda Civic นะครับ ตรงนี้บอกเลย เพราะว่าเข้ามาข้างในนะครับเพื่อระบบทำความเย็นนะครับ มันก็จะทำงานนะครับ เพื่อระบายความร้อนออก สู่นอกรถนะครับ ขั้นตอนต่อไปคืออะไร เราเข้ามานั่งในรถแล้วนะครับ เราก็ กดปุ่ม Push Start นะครับ เพื่อ Start Stop นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ปึ๊บ ให้เครื่องมันดับนะครับท่านผู้ชมให้เครื่องมันดับ ให้เครื่องมันดับเสร็จเราก็กด Start เลย นะครับ เครื่องมันทำงานแล้วนี่ก็คือว่าไฟต่างๆก็จะขึ้นเลยนะครับ ขึ้นหมดเลยทุกจุดนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ก็คือหลังจากที่เรา สตาร์ทจากด้านนอกด้วยกุญแจรีโมทนะครับ ตรงนี้เป็นไงนะอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นเลยหนึ่งการสตาร์ทจากด้านรถเพื่อ เอาระบบความเย็นนะครับ มาระบายความร้อนที่อยู่ภายในห้องโดยสารออกนะครับ พอเราเข้ามานั่งแล้ว จะไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับท่านผู้ชมนะ ขั้นตอนที่2เราก็ ดับรถนะครับ ดับรถเลย ให้มันหยุดสตาร์ทนะครับ พอหยุดสตาร์ทเสร็จนะครับ เราก็สตาร์ทรถอีกครั้งหนึ่งให้เป็นปกตินะครับ ให้การทำงานของ รถยนต์นะครับ หรือว่า ระบบไฟฟ้าต่างๆทำงานปกตินะครับ ก็คือเป็นการสิ้นสุดการ สตาร์ทรถจากภายนอกนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วเรามาดูออปชันต่างๆ ภายในห้องโดยสารกันนี้เลยครับ ด้านหน้าของผมนะเป็นพวงมาลัยนะครับ3ก้านนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมพวงมาลัย3ก้าน มี multifunction นะครับ cruise control นะครับ มี multifunction cruise control ตัวนี้ยังไม่มี paddle shift นะครับท่านผู้ชมไม่มี paddle shift ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก้านเปิดไฟใหญ่หน้าไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ มีครบเลย ตรงนี้ผมบอกเลยว่า หน้าจอของเขานะเป็นหน้าจอแสดงผลเป็นหลอดไฟ LED นะครับ ผมบอกเลยรถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ ใช้งานมา 75,611 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ตลอดเลยนะ ตรงนี้หน้าจอนะครับเนี่ยที่ท่านผู้ชมในหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับท่านผู้ชม หน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนี่ตรงนี้รองรับอะไรบ้างนะครับ รองรับอะไรบ้างเห็นไหม มันก็จะรองรับเยอะเลยครับ audio นะครับต่างๆนะครับ โทรศัพท์นะครับ ได้หมดเชื่อมต่อโทรศัพท์ด้วยการมือถือนะครับ ตรงนี้แอปต่างๆ ก็แสดงได้หมดนะครับเห็นไหม มีแกลลี่เหมือนกับโทรศัพท์เปียบเลยท่านผู้ชม เหมือนกับรองรับ Apple CarPlay อะไรประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับFM AM นะครับบลูทูธได้นะครับ HTML ได้ USB ได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ นี่ครับ โอ้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมที่ผมบอกไป โอ้มันทำเหมือนกับ HRV เลย แล้วก็นี่ครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับพนักพับแขนมาให้เห็นไหม พนักพับแขนมีมาให้เลยตรงนี้ โอ้ นี่ครับเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปแล้วดึง ตรงนี้ นี่ครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะตรงนี้มีช่องเสียบ USB ด้วย นี่เห็นไหมโอ้ครบเลย ช่องวางแก้วมีมาให้นะครับ ช่องวางแก้วตรงแผงประตู โอ้ครบครันเลยครับท่านผู้ชมครบครันเลย สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม อันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมเหลือบไปเห็นนะครับ ผมเหลือบไปเห็น มันเป็นจุดเล็กๆนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นจุดเปิดฝาโปร่งท้ายครับอยู่ตรงนี้ครับ ใช้กดแล้วครับ ไม่ได้ใช้ดึงเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เป็นไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ภายในของเขาเป็นโทนสีดำเลยครับ โทนสีดำเลย แล้วเบาะนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับเลยตรงนี้นะ ตรง ฝั่งคนนั่งยังเป็นแมวนวลอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห ระบบเกียร์นะครับเห็นไหมเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับท่านผู้ชม เกียร์ออโต้ CVT โหมดประหยัดพลังงานมีหมดนะครับ ตรงนี้ครับ โหมดประหยัดพลังงานมีหมดนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับท่านผู้ชม เบรกมือไฟฟ้าแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะมีเบรกโฮมาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่เบรกมือเป็นเบรกโฮด้วยตรงนี้ โอ้โห ระบบแอร์นะครับผมบอกเลยว่าเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะครับบางท่านว่าแอร์ออโต้ทำไงก็เห็นมีแค่นี้อ่ะผมเปิดตรงนี้เลยฮะนี่ฮะเป็นไงล่ะแอร์ออโต้แหมสัมผัสนี่ครับนี่สัมผัสเลย นี่เปิดนี่พัดลมนะครับนี่ออโต้เป็นไงล่ะโอ้โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่โอเคเลย ต่ำสุด กลางแล้วก็สูงสุดเลยตรงนี้โอ้โห ออปชั่นครบเลยครับท่านผู้ชมออปชั่นครบเลยนะครับแล้วก็ระบบ safety ต่างๆนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับผมบอกเลยว่าจะมีนะครับ SRS Airbag คู่หน้านะครับท่านผู้ชม SRS Airbag คู่หน้านะครับตรงนี้จะมีแค่2จุดเท่านั้นนะครับ ตรง คอนโซลหน้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ มาฟังระบบเสียงสเตอริโอกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ FM นะครับตรงนี้ผมฟัง105ปึ๊บ เสียงนะครับแล้วตรงนี้ เราไม่ต้องเราเพิ่มจากเสียงตรงนี้เลย
นายกรัฐมนตรีและภริยาทูลเกล้าถวายแจกันดอกไม้
ข่าวพอดี
เบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ข่าวพอดีเลยคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะนายกเนี่ย นายกไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน เสียงนะครับเป็นระบบเสียงสเตอริโอ surround แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะลำโพงมีทั้งหมด6จุดนะครับท่านผู้ชมตรงแผงประตูคู่หน้าแผงประตูคู่หลัง tweeter อีก2จุดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยแผงหลังคานะครับแผงหลังคานี่ใหม่ๆกิ๊บๆเลยครับ นี่แต่ มันมีอักขระมาครับเป็นยันมาตรงนี้ไม่สามารถลบได้นะครับท่านผู้ชมถ้าลบแล้วผ้าหลังคาจะเป็นขุยเลยตรงนี้นะตรงนี้ผ้าหลังคาจะเป็นขุยเลยแล้วก็ ไม่ต้องไปซีเรียสกันตรงนี้นะครับนะตรงนี้ ขอให้รถมันสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานก็พอระบบไฟนะครับติดครบทุกดวงนะครับ นี่ครับม่านบังแดดมาครับซ้ายขวามีมาให้นะครับผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันเปิดไปแล้วมีกระจก มันมีกระจกแต่มันมีไฟหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่างผมเขาเอาถุงพลาสติกไปหุ้มไว้นะครับตรงนี้ฮะ โอเคเลยผมบอกว่า เอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหารถ Honda Civic อยู่นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะตรงนี้เราไปดูห้องโดยสารแถวที่2ดีกว่านะครับว่าเข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับไปรับชมกันเลยไปครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2นะครับผมไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยเอาง่ายไม่รู้สึกว่าผมอึดอัดเลยนะครับเพราะว่าตัวผมก็ค่อนข้างที่จะสูงนะค่อนข้างที่จะอ้วนด้วยตัวผมสูง170นะครับ headroom ผมนี่เหลือๆ legroom ผมเหลือๆนะครับตรงนี้ เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายนะฮะนี่พนักเท้าแขนมีมาให้ ช่องวางแก้วมีมาให้ ตรงพนักเท้าแขนช่องวางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้มือจับต่างๆมีมาให้เลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ ครบเลยครับครบเลยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับครบครันแล้วก็โดยรวมๆรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะตรงนี้พร้อมใช้งานเลย นี่ครับพรม3มิตินะครับ ทั้งคันนะครับท่านผู้ชมพรม3มิติทั้งคันเลยเนี่ยสามารถนี่ครับนิ่มๆนวลๆเลยครับ มันติดตั้งเข้ามาแล้วทำให้ดูหรูดูดียิ่งขึ้นนะครับด้วยพรม3มิติ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสวยๆเลยครับสวยๆพรมใหม่ๆเลย ป่ะผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ซัดรถคันนี้กันดีกว่านะครับไปซัดเลยว่ารถคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรเราไปซัดกันเลยไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปซัดรถคันนี้กันเลยนะก่อนที่เราจะไปซัดรถกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมว่ามันไม่มี park sensor ครับแต่มันมีกล้องมองหลังมาให้เห็นไหมกล้องมองหลังเนี่ยเราสามารถเลือกว่าให้อยู่ตำแหน่งไหนได้นะครับเห็นไหมตัวเนี้ยเอาแบบมุมกว้างๆเลยอันนี้แบบมุมกว้างแบบโค้ง อันนี้แบบว่าเฮ้ยเกือบกูจะชนเลยอยู่กับพื้นเลยเห็นไหม เราเอาอย่างนี้ดีกว่ามุมกว้างแบบนี้เป็นไงล่ะท่านผู้ชมไปทดลองขับรถกันเลยไป ไม่ใช่ไปทดลองซัดรถกันเลย ผมบอกเลยว่านะเป็นเครื่อง 1,800 นะครับแล้วก็แรงม้า141แรงม้านะครับผมบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่า จะเปลืองหรือว่าสิ้นเปลืองเพื่อพลังงานเชื้อเพลิงนะครับท่านผู้ชม ไปเลยครับนี่ครับผมซัดแล้วครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะครับว่า เฮ้ยรถคันนี้เครื่องเกียร์แม่งสมบูรณ์ทุกจุดช่วงล่างแม่งสมบูรณ์ทุกจุดเลยโอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า ระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรกดิสเบรก4ล้อนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะท่านผู้ชมตอบโจทย์แน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะใครที่กำลังมองหารถ Honda Civic นะครับ 1.8 EL นะครับปี 2017 นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก่อนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปฟังราคากันดีกว่าครับว่าวันนี้ผมจะมาขายท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับไปเราไปฟังราคากันเลยไปครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันเรียบร้อยนะครับพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถเรียบร้อยแล้วครับเรามาสรุปสภาพรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมาขายท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยนะครับวันนี้ผมมาขายท่านผู้ชม 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทใครที่ดูจากคลิปผมคลิปนี้นะครับ ผมลดให้ทันทีเลยนะครับ 10,000 บาทเหลือ 699,000 บาทเท่านั้นย้ำว่า 699,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจ Honda Civic 1.8 EL ปี 2017 สีขาวคันนี้นะครับรีบติดต่อผม 0804866598 หรือช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านล่างนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับคอยเป็นกำลังใจให้ผมคอยดูว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอท่านผู้ชมอีกวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ จอดรถเลยอ้าวป้ายราคาหายไปไหนวะ อ้าวอยู่นี่นี่เองโอ้โหเย็ดแค่รถแม่งโคตรแรงเลยอ่ะ ป้ายราคาปิวเลย